สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคนนุ้ยเดวิสนะคะ วันนี้เปิดคลิปวิดีโอนะคะ มาพร้อมกับขนมกล่องใหญ่ยักษ์เบ้อเร่อเลยนะคะ กล่องใหญ่จริงๆค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นขนมนะคะที่พี่สาวของสามีหรือว่าพี่สะใภ้นะคะ อยู่ที่นิวยอร์กนะคะ แต่ว่าโทรศัพท์เนี่ยสั่งขนมมาให้เราสองคนนะคะ เป็นช่วงเทศกาลแห่งวันหยุดนะคะ หรือว่าเทศเทศกาลแห่งความสุข เออ เทศกาลแห่งวันหยุด <laughs> วันหยุดก็ใช่ค่ะ ก็คือนุ้ยเนี่ยเริ่มหยุดงานนะคะ ตั้งแต่วันวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันพุธที่ ยี่สิบสาม แล้วก็จะหยุดถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันอาทิตย์นะคะ แล้วก็จะไปทำงานอีกสัก สอง วันครึ่งนะคะ แล้วก็หยุดช่วงปีใหม่อีกนะคะ ก็ ครั้งนี้ Christmas time เนี่ยหยุด ห้า วันนะคะ ห้า วันนี้ก็ พักผ่อนนะคะ แล้วก็พี่สาวสามีก็เลยส่งของมาเซอร์ไพรส์เราสองคนนะคะ ปกติพี่สาวสามีเนี่ยก็ชอบจะส่งพวกดอกไม้ของขวัญหรือว่า gift ที่เป็นตะกร้าของขวัญนะคะ มาให้นุ้ยเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ช่วง ช่วงคริสต์มาสก็ส่งขนมมาให้นะคะ เพิ่งได้รับนะคะเมื่อวานแล้วเมื่อวานนะคะ นุ้ยทำงานก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปวิดีโอนะคะ วันนี้วันหยุดนุ้ยก็เลยเอ่อรอนะคะ รอที่จะทำคลิปนะคะ บอกสามีว่าอย่าเพิ่งกินนะคะ <laughs> จะเอามาให้เพื่อนๆดูก่อนนี่นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างมี มีแบบ รสชาตินะคะ หรือว่ามีอะไรบ้างในกล่องนะคะ เดี๋ยวนุ้ยให้ดูชัดๆนะคะ
อันนี้เป็นกล่องขนมนะคะ กล่องเกือบเท่า ไมโครเวฟเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็เป็น การ์ดนะคะจาก พี่สะใภ้นะคะ ก็เขียนว่า Dear Nui and Andrew and Nui wishing you a Merry Christmas and a Happy Healthy New Year Love นะคะ นี่นะคะขนม อืม ขนมก็จะมีคัพเค้กนะคะ ช็อกโกแลต มี shortcake นะคะ มีคุกกี้นะคะ นี่เยอะแยะเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะกินกันหมดไหมคะ สองคนเนาะ นี่เยอะมากเลยนะคะ เป็นถาดมาเลยนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชอบ รสชาติไหน ชอบอันไหน ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ ส่วนตัวนุ้ยนะคะ นุ้ยชอบ ชอบคัพเค้กช็อกโกแลตนะคะ ชอบบราวนี่นะคะ ชอบบราวนี่อันนู้นนะคะ แล้วก็ คุกกี้นะคะ คุกกี้ก็น่าจะเป็นอันนี้กับอันนี้นะคะ นี่แหละค่ะของ ขวัญช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ จากพี่สะใภ้จากนิวยอร์กนะคะ น่ากินมากเลยทุกๆคน